สองสาวจ๋าทำอะไรกันอยู่จ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามสองสาวด้วยนะ วันนี้สองสาวมีอะไรมารีวิวเพื่อนๆเอ่ยสองสาวนี่ อ๋อนี่แม่มีอะไรมาให้สองสาว ต้องบอกเพื่อนๆยังไงคะ
สวัสดีค่ะนี่จะรีวิวเลโก้ค่ะ
โอ้มินดาเปิดคลิปให้แม่ซ้ำเลยนะ มินดาบอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวเลโก้ค่ะ ไปกันเลยเย้พี่สาวของเรานั่งฟังเลยค่ะ
เราต้องแกะก่อน
แกะก่อนนะแกะโดยพี่สาวดูซิดูซิ เลโก้กล่องนี้ 1,000 ชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ
Wow.
ต่อกันให้ตาแฉะไปเลย <laughs> ดูซิใครจะต่ออะไรโชว์เพื่อนๆนะคะไหนพี่จะมีแกะโอ้นี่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 ไหนยกขึ้นมาเลย โอ้ โหสุดยอดมากสุดยอดมาก แบบไหนแม่ดูซิแบบชิ้นไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็แบบงานดีด้วยโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวแม่แกะให้ดูแตนแตนแตน โอ้มันเยอะมาก <laughs> สองสาวจ๋ามันเยอะมากจะเล่นกันยังไงไหวเนี่ยโอ้ยสุดยอดมากเพื่อนๆจ๋าแม่ได้มาในราคาแค่
แกะกล่องแล้วอ่ะ
125 บาทนะคะส่วนลดนู่นนี่นั่นกดไปเลยนะคะในแอปอุ้ยตั้ง 1,000 ชิ้นนะโอ้ยสุดยอดมากสุดยอดมากอ่ะมาเล่นกันเลยเด็กๆพี่สาวจ๋าต่ออะไรจ๊ะเนี่ย
กระต่อเลย มาโยก
มาโยกอ่ะมาดูกันค่ะ
มา
อุ้ยพี่สาวบอกว่าจะต่อไม้โยกสับประหลาดค่ะ มันเป็นยังไงคะพี่สาวแถมเป็นไม้โยกสับประหลาดอีกเหรอคะแสดงว่ามันต้องแปลกประหลาดมากเลยเนาะรูปร่างมันเนาะ โอ้ยดูสิสมใจเด็กๆโอ้ย <laughs> อันใหม่ใส่ลูกอันใหม่ใส่ไหนมินดาต่ออะไรเอ่ย
ตอนไหนเลย
โอ้ยแบบมินดากำลังนั่งงงนะคะ <laughs> เยอะเกินไปค่ะมินดาบอกนี่มันมีแบบหลายชิ้นส่วนหลายรูปร่างนะคะมากเลยนะเด็กๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะค่ะเยอะมากเด็กๆสามารถออกแบบตามจินตนาการได้เลยนะคะว่าอยากได้เป็นรูปร่างอะไรนะเนี่ยเอามาประกอบกันได้เลย นี่หุ่นยนต์สัตว์ประหลาดของพี่สาวเอ้ยอะไรนะแม่พูดผิดเหรอ
ไม่ใช่สับประหลาด ไม่ยอมสับประหลาด
อ๋อไม้โยกสัตว์ประหลาด นี่นี่นี่โอ้ยพี่สาวของเราสมใจนะคะรอคอยมาหลายวันค่ะแม่สั่งให้แล้วมันติดช่วงปีใหม่นะมันก็เลยช้านะคะ โอ้ย ไม้โยกสัตว์ประหลาดใช่ไหมคะโอเค แม่ก็ จำผิดจำถูกแล้วบางที
เสร็จแล้ว
ไหนเอ้ยไม้โยกสัตว์ประหลาดของพี่สาว อุ้ยไหนจ๊ะแม่ขอดูสิ โอ้โหพี่สาวใช้ความรวดเร็วในการต่อนะคะเพื่อนๆ ไม้โยกสัตว์ประหลาด ไหนพี่สาวจะต่ออะไรอีก
ต่อไปคือ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์เรียงไว้เลยใช่ไหมคะ
มันเยอะเกินไปอ่ะ
มันเยอะมากเลยนะมินดา
ให้มันเยอะอ่ะ โอ้ยนี่มันเหมือนของพี่จิ๋วเลยอ่ะ
โอ้ใช่ค่ะเหมือนของพี่จิ๋วเลยเนาะ กดลงไปแล้ว
หุ่นยนต์ขายสินค้า
อุ้ยอันนี้เป็นหุ่นยนต์ขายสินค้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมันต้องสุดยอดมากเลยนะพี่สาวแม่รอดูนะคะ โอ้มันต้องเจ๋งสุดๆไปเลยนะเพื่อนๆมีสินค้าอะไรขายบ้างคะหุ่นยนต์
มีอะโวคาโดแล้วก็ของเล่นรถไฟโทมัส
โอ้ยมีทั้งของเล่นมีทั้งผลไม้อะโวคาโดเลยนะ
แล้วก็มีของใช้ก็คือพัดลม
โอ้ยมีของใช้พัดลมอีกต่างหากอุ้ยสุดยอด
แล้วนี้มันก็ทำไปไกลกลายเป็นผลไม้แอปเปิ้ล
โอ้นี่หุ่นยนต์ขายสินค้าของพี่สาวโอ้โหพี่สาวมันกดให้แน่นๆได้นะคะเนี่ยเห็นไหมพี่สาวกดลงไม่สนิทอ่ะมันสามารถกดแน่นๆได้เลยโอ้เอาใหม่เอาใหม่ พี่สาวจ๋านี่คืออะไรคะ
คือเครื่องบดกาแฟ
เครื่องบดกาแฟ โอ้ยออกแบบเครื่องบดกาแฟแล้วไหนจ๊ะเสร็จแล้วเหรอพี่สาว อู้เพื่อนๆจ๋านี่เครื่องบดกาแฟของพี่เชอมี <laughs> ใช้งานได้จริงไหมเนี่ยพี่สาวอุ้ยเดี๋ยวแม่จะลองบดกาแฟดูนะคะแม่ชอบกินกาแฟ <laughs> นี่กดแน่นๆได้เลยค่ะมันจะได้ไม่ร่วงไหม
เดี๋ยวไม่ได้ทำกาแฟให้แม่ ใส่น้ำแข็งแล้วทานเสร็จแล้วก็ ลงไปในรูกลายเป็นให้แม่จ๋า
อ๋อได้แล้วกาแฟร่วงลงมาแล้วนะคะแม่กินเรียบร้อยเครื่องบดกาแฟพี่เชอมีกดตืดตืดตืดแป๊บเดียวได้กินแล้ว <laughs> โอ้เรียงไว้เลยจ้ะโอ้โหมินดามินดาต่ออะไรอะ อุ้ยทำไมมันอลังการอย่างนั้นนะมินดา โอ้สุดยอดไปเลยมันคืออะไรบอกได้เปล่า บอกแม่ได้ไหม โอ้บ้านเหรอบ้านหลังใหญ่เหรอหรืออะไรอ่ะสถานีดับเพลิง
ไม่
ก๊อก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 ฉันคือยีราฟฉันคือยีราฟจ้ะเด็กๆเห็นไหมจ๊ะว่าฉันน่ะคอยาว <laughs> เด็กๆแถวนี้มีหญ้ากินไหมจ๊ะฉันมาหากินหญ้ากินใบไม้อะจ๊ะ
นี่ย่า
ไหนเจ๊เธอมีหญ้าไหมจ๊ะ ยีราฟหิวแล้วจ้ะ
อยู่เต็มแล้วนะ
ขอกินใบไม้หน่อยขอกินใบไม้หน่อย
เหรอ
โอ้ยใบไม้เต็มเลยนะจ๊ะตรงนี้
เฮ้ยนี่ย่า
อร่อยมาก
ไม่อยากเอา
ไปจ้ะยีราฟแม่ต่อ <laughs> โอ้ยีราฟคอยาวนะจ๊ะเด็กๆอาจารย์ได้เลยโอ้ยีราฟน้อย
ป้าจ๋ามันตั้งตัวอย่างนี้สิ
พี่ชะมีต่ออะไรคะ
ต่อเครื่องบดขนมปัง
เครื่องบดขนมปัง
แล้วก็บดกล้วยทอดได้
โอ้ยบดกล้วยทอดได้ต่างหาก
Wow.
โอ้ยมาครบเลยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้มันเป็น โรงงานผลิตของกินหรือเปล่าเนี่ยมันมาครบเลยเนาะ
ใช่
น้องมินดามีความแบบตั้งใจสมาธิมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่าไม่มีใครเข้าไปรบกวนเลยนะคะ ถึงมีใครรบกวนก็ไม่อยากคุยด้วยค่ะ น้องมินดาบอก
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บชอบีดาบูลูบูลาบูพี่บี
น้องมินดาไม่อยากคุยกับใครเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆจ๋า
เอา
เอาทำใหม่ทำใหม่ลูกไม่เป็นไรต่อใหม่ได้ต่อใหม่ได้
จะเมื่อไรน้องจะโตอะคะ
เก่งมากเก่งมาก
เมื่อไรน้องจะโต
ก็น้องก็ต่ออยู่ไงคะ เก่งมากเลย
แม่เสร็จแล้ว
สวยงามมาก
นี่ เสร็จแล้ว
ไหนจ๊ะพี่สาว นี่มันโรงงานบดขนมปังเหรอจ๊ะกับ
แล้วก็หมดก็ทอด
บดกล้วยทอดอีกต่างหาก โอ้โห กดได้กดได้กดให้แน่นๆตรงนี้ โอ้ นี่ โอ้ สุดยอดจ้ะพี่สาวจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า พี่สาวบอกว่าต่อรถตู้เสร็จแล้วนี่ รถตู้ของพี่สาวค่ะ พี่สาวจ๋าแม่ว่ามันต่อรถไฟได้นะเนี่ย อันนี้เป็นหัวรถไฟได้แล้วเราก็สามารถต่อหางรถไฟยาวๆได้เลยนะ โอ้เพื่อนๆจ๋าดูสิคะ
บ้านค่ะ
บ้านค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมมินดา อันนี้บ้านของมินดา
บ้านจากเลย
โอ้เพื่อนๆจ๋าบ้านมินดา เสร็จแล้วหลังใหญ่มาก โอ้เก่งเก่งเก่งมาก ตอนนี้พ่อกำลังต่อหุ่นยนต์ให้พี่เชอมีนะคะ พี่เชอมี request มาค่ะ ขอหุ่นยนต์ค่ะพ่อ <laughs> ดูสิคะหุ่นยนต์ของพ่อทำไมหุ่นยนต์ได้กินข้าวบ้างไหมเนี่ย <laughs> ผอมมาก เชอมีหุ่นยนต์พ่อผอมมากเลย <laughs> โอ้โห พี่เชอม
ประหลาดแมงีมุม
สัตว์ประหลาดแมงมุมเหรอลูก สุดยอดมาก โอ้ยว้ายน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย หลุดเลย บาดเจ็บไปรักษาตัวก่อนนะจ๊ะสัตว์ประหลาด มาแล้วมาแล้วมินดา มินดาสัตว์ประหลาดแมงมุมมา โอ้ <laughs> เจอรถถล่ม
ก็คือหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ของพ่อใกล้เสร็จแล้วค่ะ
หุ่นยนต์แสนอร่อย หุ่นยนต์แสน
เสร็จแล้วเหรอพ่อ พี่จะมีหุ่นยนต์เสร็จแล้ว นู่นค่ะสัตว์ประหลาดแมงมุมเตรียมถล่มอยู่ด้านนู้นนะคะ โอ้ย มีคนสวยมาบังกล้อง โอ้ action ด้วย
ไม่ ไม่จะมอง
บักแตงโมน้อย
แสนอร่อย
ตอนนี้นะคะ หุ่นยนต์กับสัตว์ประหลาดจะถล่ม โอ้ หุ่นยนต์แมงมุมถล่มหุ่นยนต์ไปแล้ว โอ้ยเจอหุ่นยนต์ถล่ม โอ้นี่ค่ะเดี๋ยวหุ่นยนต์จะเจอแมงมุมยักษ์ถล่มนะคะอุ้ยพี่เชอร์เมย์สุดยอดไปเลยแมงมุมเธอน่ะจะถล่มหุ่นยนต์พ่อเหรอ โอ้โหหงายท้องไปแล้วหุ่นยนต์สงสัยไม่ได้กินข้าวค่ะผอม
<laughs>
แตนแตนแตนนี่คือหุ่นยนต์ฝีมือแม่ค่ะ ใครอยากได้คะ
พอดี
พี่เชอมีใช่ไหมคะเป็นวิธีส่งมอบรางวัลหุ่นยนต์ตัวใหญ่ให้พี่เชอมีค่ะขอบคุณหรือยังคะ ได้ไปแล้วจ้ะหนึ่งตัว
อยากเอาตัวใหม่อ่ะ
มินดาก็อยากได้อีกเหรอคะ มินดาตัวเล็กๆก็พอเนาะเอาไว้ต่อสู้กันใช่ไหมพี่เชอมีอุ้ยสุดยอดมากไหนโชว์เพื่อนๆสิ ไหนหมุนรอบๆสิจ๊ะ โอ้โห หุ่นยนต์ที่แม่ต่อค่ะยังไม่ทันได้ต่อสู้เลย <laughs> ตกโต๊ะทีเดียวกระจายค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ประกอบร่างหุ่นยนต์ให้พี่เชอมีใหม่นะคะร้อยแล้วค่ะนี่แม่ประกอบร่างหุ่นยนต์ให้พี่เชอมีใหม่เรียบร้อยโอ้ยพี่เชอมีถูกใจมากบอกเท่สุดๆไปเลยแม่
ไม่ไปเอาให้อ่ะ พี่จะไปเอาให้ พี่จะไป
แตนแตนแตน โอ้โหมินดากรี๊ดสนั่นค่ะขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้หุ่นยนต์ของมินดาค่ะเพื่อนๆโอ้ยหุ่นยนต์สุดเจ๋งของมินดานะคะเห็นพี่สาวได้ก็อยากได้ไหนมินดาโชว์เพื่อนๆดิเย้อุ้ยเท่สุดๆไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นยังไงคะฝีมือของแม่เพื่อนๆต่อหุ่นยนต์ให้ลูกสาวค่ะ <laughs> ลูกสาวทั้งสองนะคะนี่ใช้ได้อยู่นะโอ้โหพี่เชอมีจ๋า อะไรมันเยอะแยะอย่างเงี้ยลูกเหรอ โอ้ยนี่หุ่นยนต์ของพี่เชอมี โอ้นี่อันนี้ฝีมือแม่ <laughs> เด็กๆใช่ใช่ฝีมือแม่ภูมิใจมาก <laughs> แม่ต่อยีราฟค่ะอุ้ยยีราฟคอยาว
อันนี้ก็สีมือแม่ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็ด้วย อันนี้คือแม่เหล็ก
จ้าเดี๋ยวจ้าทีละอย่างนะจ๊ะอันนี้คือเด็กๆดูออกไหมว่าอะไร
ต้นไม้ ไหน
<laughs> ต้นไม้ใช่ไหมจ๊ะพี่เชอมีอันนี้แม่ต่อต้นไม้เด็กๆเป็นไงต่อต้นไม้ให้ยีราฟไว้กิน อ้ายใบไม้นี่มันอร่อยจังเลยนะจ๊ะ ฉันมีต้นไม้เป็นของตัวเองแล้วฉันจะไม่อดตายแล้วนะจ๊ะเด็กๆ <laughs> อร่อยอร่อย ดูสิจ๊ะเด็กๆต้นไม้ของแม่สวยมาก
เสือ
<laughs> นี่อะไรเอ่ย
ดอกชวา
ดอกไม้แม่ต่อดอกชบา อะไรมินดา
ตัวหนึ่ง
<laughs> ยีราฟอีกตัวหนึ่งเหรอจ๊ะ
โอ้
อันนี้พี่สาวเขาต่อให้น้องนะคะน้องเขาภูมิใจมากอันนี้ฝีมือพี่เชอมีใช่ไหมจ๊ะยีราฟคอยาวยา โอ้นี่มันยีราฟคอยาวมากว้าย <laughs> ต่อตัวเขาไว้เหมือนเดิมโอ้
เฮ้ยตลกอ่ะ
น้องเขาภูมิใจมากเลยค่ะพี่เขาต่อให้นะ
อัน
ยีราฟคอยาวอยู่ด้วยกันกับยีราฟของแม่
ไม่
โอ้ยยืนได้ไหมเนี่ย นี่ดอกไม้แสนสวยของแม่ แม่บอกพี่ชมีว่ามันคือดอกชบานะคะพี่ชมี
Wow.
ดอกชบาสีแดงของพี่งอป่าจำได้ไหม ที่พี่งอป่าเอาทัดหูไง
เหรอ
<laughs> โอ้ยสวยมากจ้ะ อันนี้แม่จะต่อให้เป็นสัตว์นะคะแม่จะต่อให้เป็นสัตว์ตัวอะไรสักอย่างนะ <laughs> แต่พี่เชอมีบอกว่าขอตั้งชื่อว่าให้เป็นรถขนธงแล้วกันแม่นี่ข้างหลังเหมือนมันมีธงนะแม่นะตามใจเขาค่ะ ไหนอะไรต่ออีกอันนี้ทีนี้มาดูฝีมือพี่เชอมีนะ พี่เชอมีอะไรอันนี้ present ให้เพื่อนๆฟังซิมันคืออะไร
ประหลาดสเลม
ฮะ
ประหลาดสเลม
สัตว์ประหลาดสเลมเหรอจ๊ะนี่อุ้ยมันเป็นยังไงจ๊ะ
เป็นแบบตัวจะลอยถนนอย่างเงี้ย
โอ้เหรอสัตว์ประหลาดสแลมนะคะ <laughs> แล้วนี่อะไรจ๊ะพี่สาว
จรวด
มันคืออันเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่
มันคนละอย่างเหรอ
อันนี้คือ เก้าอี้
อ๋อเดี๋ยวอันนี
อันนี้คือเก้าอี้
จรวดก่อนอันนี้จรวดใช่ไหม จรวดพุ่งปิ้วเลยใช่ไหม <laughs> แล้วนี่คืออะไรนะเก้าอี้อะไร
เก้าอี้แล้วก็มีสนามแข่งให้คนวิ่ง
อ๋อ อันนี้คือสนามแข่งวิ่งเหรอคะแล้วอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ให้คนนั่งชมใช่ไหมคะนั่งเชียร์โอเคค่ะตามจินตนาการนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต่อไปอะไรคะเนี่ยพี่ชมี
ที่กั้นแล้วก็มี ตัวตรวจ
<laughs> แล้วมันคืออะไรคะมันเรียกว่าอะไร
มันคือบ้านของเรือ
<laughs> พี่เชอมีแล้วเนี่ยอะไรจ๊ะเนี่ย
ตู้กดน้ำ
ตู้กดน้ำผลไม้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยมีน้ำอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยบอกแม่สินี่พี่เชอมีบอกว่าปุ่มเขียวนะคะก็คือกดน้ำแอปเปิลสีเขียวปุ่มเหลืองก็คือกดน้ำสับปะรดส่วนปุ่มสีแดงเอาไว้กดน้ำสตรอเบอรี่นั่นเองโอ้โหมันสุดเจ๋งมากเลยอะตู้กดน้ำผลไม้ของพี่เชอมี พี่เชอมีบอกว่ามันมีสองด้านนะคะ มันมีสองด้านเป็นปุ่มกดผลไม้เหมือนกันนี่ค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้พี่เชอมีบอกว่าเป็นน้ำอะโวคาโด สีเขียวนะสีเหลืองเป็นน้ำเก๊กฮวยสีแดงเป็นน้ำเงาะค่ะสุดยอดไปเลยน้ำผลไม้เยอะมากๆค่ะตู้นี้นะโอ้โหเพื่อนๆอันนี้พี่เชอมีบอกว่ามันคือโรงงานผลิตรองเท้าอะ อุ้ยมันใหญ่โตมากเลยสุดยอดมากนะโอ้โหโรงงานผลิตรองเท้าของพี่เชอมีโอ้ยสุดยอดมากสุดยอดมากเท่สุดๆอะแม่ชอบแม่ชอบมากเลย
Wow.
อันนี้กล่องนมค่ะเพื่อนๆ พี่เชอมีบอกว่ามันคือกล่องนมอุ้ยน่ารักกระจิตริดเลยนะคะต่อง่ายมากกล่องนมค่ะ โอ้อันนี้สุดยอดเลย สุดยอดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ พี่เชอมีบอกว่ามันคือโดรน โดรนเอาไว้ถ่ายข้างบนนะคะ บินถ่ายข้างบนเลยได้เก็บภาพสวยๆด้านล่างนะคะ โอ้โห พี่เชอมีสุดยอดมาก อันนี้ค่ะ พี่เชอมีบอกว่ามันคือของเล่นจระเข้
เอาไว้งับมือ
<laughs> เอาไว้งับมือนะคะ โอ้โหเจ็บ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 อันนี้อะไรอ่ะพี่ชมี
กองไก่
อะไรนะคะ
กอง
กองใส่ไก่เล้าไก่นั่นเอง <laughs> โอ
ใช่ ไก่เอาไว้อยู่เป็น้ ดีๆ
โอ้บ้านไก่นั่นเองพูดง่ายๆก็คือบ้านไก่นั่นเอง
บ้านไก่ข้างบนเป็นหลังคาลูกอาห้มา
โอ โอ้ข้างบนเป็นหลังคารูปหมา แต่เป็นบ้านของไก่ <laughs> นั่นอะไรอะคะมันหลุดเหรอลูก
ใช่
โอเคอุ้ยกรงไก่บ้านไก่กระตากกระตากกระตาก โอ้
แล้วก็หุ่นยนต์
อันนี้นกของพี่เชอมี <laughs> เพื่อนๆดู นกมีปีกวิน โอ้โห นกน่ารักมาก อันนี้พี่เชอมีบอกว่าเป็นรถรับส่งค่ะ รถรับส่งโรงเรียนนั่นเองนะคะ สคูบัสบรูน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 ปิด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  โอ้อันนี้เป็นแม่เหล็กค่ะ พี่เชอมีบอกว่าอันนี้คือแม่เหล็กเอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้งานได้หลายอย่าง สุดยอด และนี่ก็คือหุ่นยนต์ที่แม่ต่อให้นั่นเอง เขามีชื่อไหมพี่เชอมี
มีสิ
มีชื่อไหมจ๊ะ
มีสิ
ชื่ออะไรจ๊ะ
บูริบี
ฮะ
บูริบี
หุ่นยนต์บี <laughs> บูริบี
ใช่
โอ้ยหุ่นยนต์อะไรชื่อบูริบี มันสุดแท้ไปเลย นี่นะคะ หุ่นยนต์บูดีบี โอ้โหเพื่อนๆ พี่เชอมีบอกว่าอันนี้เป็นรถบิน เป็นรถนะคะ แต่ว่ามีปีกบินได้ดูสิ โอ้บินไปแล้ว บุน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  ทั้งบินทั้งบินทั้งวิ่งค่ะ เมื่อย เวลาเมื่อยก็ ลงวิ่งนะคะ เวลาอยากขึ้นไปสูงๆก็คือใช้ปีกกลางออกบิน พอบินเมื่อยแล้วก็ใช้ลูกล้อวิ่งแทนใช่ไหมคะพี่เชอมี <laughs> และนี่ก็เป็นหุ่นยนต์ของน้องมินดาที่แม่ต่อให้ พี่เชอมีตั้งชื่อว่า บิ๊กกิวใช่ไหมคะ บิ๊กกิวบิ๊กกิวนี่บิ๊กกิว
แม่อันนี้ตู้กดไอศครีมต่อไปวันนี้จะทำตู้น้ำผลไม้
ฮะ ทำไปลูกนี่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เป็นเพื่อนแล้วเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันสิเหมือนเชอมีกับมินดาไง อันนี้บูดบี อันนี้บิ๊กกิว <laughs> โอ้เท่มากเท่มากเท่สุดๆอ่ะแม่ชอบมากเลยนะ
ไม่ชอบ
พี่ชามีอันนี้อะไรอะคะ
ตู้กดไอติม
ตู้กดไอติมเหรอคะอันนี้เสร็จแล้วเหรอลูกโอ้สุดยอดมากแล้วต่ออะไรอยู่คะน่ะ
ตู้กดน้ำผลไม้
ตู้กดน้ำผลไม้อีก อ่ะต่อเข้าต่อเข้าขอใหญ่ๆนะใหญ่ๆอลังการอลังการ
เดี๋ยวพอลี่ต่อฐานตรงนี้ก่อน
ต่อฐานต่อฐาน
ให้มันสูงไง
ให้มันสูงใช่ไหมคะ สุดยอดมาก
ไม่ถูก
ไหนไหนไหนนี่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 เอาไปเอาไปเยอะแยะเลยเลโก้เยอะแยะเลย เป็นพันชิ้นน่ะต่อยังไงไหวเนี่ย โอ้
ตืดไม่ถูก
<laughs> ทำใหม่ทำใหม่
ไปกดน้ำผลไม้
ตู้กดน้ำผลไม้อีกหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องทำให้มันสูงก่อน
ได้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  โอ้พี่เชอมีมันต้องสูงหลายๆชั้นขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ใช่
โอ้โหนี่พี่เชอมีเขาจะทำตู้กดน้ำผลไม้นะคะเขาบอกต้องสูงมากๆโอ้โหตั้งใจสุด
ถ้าผู้ใหญ่ตัว สูงก็กดน้ำผลไม้ได้
ๆราคา
ใช่ค่ะ มีปุ่มด้วย
มีปุ่มเยอะเลยใช่ไหม
ใช่สิ อันนี้รส
รสอะไรสีเขียว
แอปเปิ้ลเขียว
ฝรั่งแอปเปิลเขียวได้
ไม่ใช่ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งสีเขียวโอเค
อันนี้คือรสบลูเบอร์รี
บลูเบอร์รี่เหรอสีน้ำเงินโอ้สุดยอดสีอะไรอีกสีอะไรอีกอันนี้รสมะนาวใช่ไหมคะสีเขียวอ่อน
่ ใช่ค่ะ
สีเหลืองรสอะไรคะพี่สาว
สับปะรดอีกแล้ว
สับปะรดอีกแล้ว
อันนี้คือรสฝรั่ง
อ๋อรสฝรั่งโอ้มีรสโกโก้ด้วยใช่ไหมเนี่ยพี่สาวอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้นี่ตู้กดน้ำผลไม้นะคะอันนี้เป็นรสโกโก้แล้วก็มีมะนาวสองปุ่มเหรอพี่เชอมี
ใช่ค่ะเป็นอย่าง
มี เรียงซ้อนกันแบบเป็นชั้นๆเลยอะโอ้เอาไว้ให้ผู้ใหญ่กดได้ด้วยนะคะเนี่ยพี่เชอมีบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ยืนสูงๆก็จะกดได้อย่างพอดีเลย เต้นเต้นเต้น <laughs> พี่เชอมี บอกว่าแม่อยากได้เข็มฉีดยาเอาไว้ฉีดยาให้หุ่นยนต์เวลาหุ่นยนต์ไม่สบาย <laughs> นี่ค่ะแม่จัดให้แล้วเข็มฉีดยาใหญ่มากเห็นไหมมินดา โอ้อามินดาฉีดให้หุ่นยนต์สิเอาฉีดให้ตัวเองหน่อยฉีดให้ตัวเองหน่อยโอ้มินดาไม่สบายฉีดยา อ่ะเข็มฉีดยาไปเข้าแก๊งเลย โอ้พี่เชอมีรักษาหุ่นยนต์อยู่นะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะมินดาเป็นหมอด้วยมินดาเป็นหมอด้วย โอ้มินดาก็อยากฉีดอันนี้ค่ะพี่เชอมีบอกว่าอยากได้คนนะแม่ <laughs> แม่จัดให้ค่ะตามคำขอ อันนี้คนใส่หมวกนะจ๊ะเด็กๆ นี่คนใส่หมวก อันนี้แขนเนี่ยแขนสีแดงสองข้างนะคะ อันนี้ก็มือสีน้ำเงินแล้วก็ขาเท้าสีเหลืองนะคะ อุ้ยเป็นไงพี่ชมีชอบไหมค่ะ เอาไปตารางวัลเป็นคนนะคะ โอ้ยดูโอ้โหเยอะแยะมากมายค่ะ ยังเหลือเลโก้อีกนะเพื่อนเหลือเลโก้อีกเยอะเลย เดี๋ยวเรามาต่อกัน <laughs> เพื่อนๆจ๋า ดูนี่ มินดาก็ก่อกวน <laughs> เพื่อนๆพี่เชอมีบอกว่ามันคือมีด พี่เชอมีบอกว่ามันคือมีดค่ะ <laughs> เอาไว้สับหมูโปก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 นะคะ พี่เชอมีบอก โอ้ยสุดยอดมากเลยพี่เชอมีจินตนาการดีมากจะเอาไปจะมีดของพี่เชอมี
โดยแล้ว
<laughs> เชอมีอันนี้อะไรอะ
โดนของทหาร
โดรนของทหาร อุ้ยทำไมมันสุดยอดอลังการอย่างเงี้ยจ๊ะ โดรนของทหารเพื่อนๆฝีมือพี่เชอมี
Wow.
โอ้เอาไว้ถ่ายดูด้านบนนะคะ วิวดูวิวด้านล่างนะเอาบินขึ้นไปเลยนะพี่เชอมีใช่ไหมคะ
เอาบินตอนเห็นคนร้ายจะได้ยิงเลย
อ๋อส่องคนร้ายใช่ไหมพอเห็นคนร้ายยิงปุ๊บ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 เลยใช่ไหม
ใช่มันยิง
โอ้โอ้ขนาดนั้นเลยไหนไหนยิงยังไง โอ้โห พี่สาว
ไง
<laughs> พี่สาวของเราแกะข้าวโพดป้อนน้อง ได้พี่ชิมชิมอุ้ยพี่ชิมอุ้ยข้าวโพดต้มนะคะ แบ่งปันน่ารักมากเลยแล้วแบบพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่แกะให้นะคะ มินดางองแง อุ้ยพี่สาวมดมดอยู่ไหนพี่สาว <laughs> ไหนมดอยู่ไหนพี่สาว โอ้ยแม่จัดการให้เออ
อะไรตรงนี้กันด้วย
ไหนโอ้มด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 โอเค นี่มินดาแทะไว้นะคะเนี่ยมินดาแทะไว้ยังกับหนูแทะข้าวโพดเลย <laughs> โอ้ยพี่สาวเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่แกะให้นั่นกัดมือพี่นะจ๊ะ <laughs> อ่ะพี่จับให้อ่ะโอ้น่ารักมาก โอ้ยน่ารักสุดๆถูกใจละมินดาเธอมีคนบริการน่ะ <laughs> พี่สาวอันนี้อะไรนะจ๊ะ
จระเข้
จระเข้ อุ้ยมันดูโหดมากเลยนะจ๊ะพี่เชอมี นี่หางจระเข้นะจ๊ะเนี่ยจระเข้ฟาดหางพวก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 โอ้จระเข้ฟาดหางนะคะอุ้ยนี่หน้าเขาเหมือนจระเข้จริงๆเลยอะ <laughs> นี่อะไรจ๊ะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม อุ้ยนี่เหรอปลาฉลามของพี่เชอมีอุ้ยสุดยอดมาก <laughs> นี่อะไรจ๊ะ
มาโยก
มาโยก
ไม่ใช่ปืน
ปืนสรุปเป็นอะไรกันแน่ ปืนเหรอจ๊ะจับตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยิงใช่ไหมปุ๊บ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 ติ๊ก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 ปุ๊บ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 โอ้โหปืนของพี่เชอมีสุดยอดมาก โอ้อันนี้ตู้เย็นของพี่เชอมีค่ะ <laughs> ตู้เย็นจิ๋วนะกระทัดรัดน่ารักมากโอ้โหนี่พี่เชมีว่ามีดาบค่ะไว้ไปต่อสู้กับใครเนี่ยเชมี
ไปต่อสู้กับพวกร้ายๆ
กับพวกคนร้ายใช่ไหมจ๊ะโอ้ใช้มีดดาบนะจ๊ะมีดาบซามูไรโชะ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 โอ้สุดยอดโอ้โหนี่พี่เชมีว่ามาโยกค่ะโยกเยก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 
อันนี้ต่อไปยังอ่ะ
โอ้นี่มาโยกของพี่เชมีค่ะน่ารักมากโอ้โห พี่เชอมีนี่มันอะไรทำไมเท่อย่างเงี้ย
จรวดอวกาศ
จรวดอวกาศล่ะคะโอ้ยมันเท่มากเลยเพื่อนๆดู อันนี้พี่เชอมีเพิ่งต่อล่าสุดค่ะพี่เชอมีบอกว่าจรวดอวกาศอุ้ยมันเท่มากเด็กๆดู ฟิวลอยขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูพี่เชอมีค่ะว่าจะต่ออะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ทำบ่อยด้วย
เอ๊ะมันคืออะไรนะเดี๋ยวให้พี่เชอมีต่อไปแล้วก็คิดนะคะว่ามันคืออะไร
เล่น เลย
นู่นค่ะเลโก้ของเราเหลือเยอะแยะเลย
แม่จ๋า แม่จ๋าจะลองกดไอติมนะ
ได้มินดาอยากกดไอติมกินค่ะมากดไอติมตู้ไอติมของพี่สาวตึ๊กตึ๊กอุ้ยได้ไอติมรสอะไรอะมินดา
สับปะรด
แล้วสับปะรดสีเหลืองนะจ้ากินซี่อร่อยไหม อ้ำอ้ำอ้ำเอ้ยอร่อย
อร่อย ไอ้นี่
<laughs> นักแสดงนะคะนักแสดงเก่งมากโอ้มากด
มันคือ
มายืมตู้พี่สาวกดไอติม
โรงงานผลิตแว่นตากับรองเท้า
โรงงานผลิตแว่นตากับรองเท้าเหรอคะไหนอะโอ้ยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย เอาไหนต่อสิ ผลิตแว่นตาด้วยแล้วก็รองเท้าด้วยโอ้จะเก่งเกินไปแล้ว
ลาลา
มินดาดูนะพี่สาวเขาจะต่อ โรงงานผลิตแว่นตากับรองเท้าให้ดูนะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ถูก
<laughs> โอ้โหมันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่ๆเลยอะพี่เชอมี
ไม่ได้เรื่องมาเย่นะคะ ไม่ได้เรื่องมาเย่ แต่ว่าก็ปีนมาเย่นะ
มาโยกกับมินดา
ไม่ได้ปีน
มาโยกเยก
มาโยเย่ แล้วปีนจะเป็นไรอะคะเสร็จแล้ว
โอ้โห พี่สาวเก่งมากนี่มันโรงงานผลิตแว่นตากับรองเท้านะคะพี่เชอมีบอกโอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยเพื่อนๆเก่งมากพี่เชอมีเก่งมาก สุดยอดสุดยอดจ้ะโอ้ เพื่อนๆจ๋าสำหรับวันนี้สองสาวนะคะก็นำความสนุกสนานมากมายเลยนะคะดูมาฝากเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย